ล่าซีกดีครับลอยล่าซีกเฮ้ยได้โอเคครับผมขอกราบสวัสดีน้องๆกันทุกคนด้วยละกันนะครับไอ้กันพาพี่มาเล่นอะไรเนี่ยน้องชาย
ผมก็จะ ใช่ครับ All Star ครับ All Star X ครับ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาฮูไอ้กันมาดูนี่ดิ
กด C เถอะนะครับตรงไหน
อยู่หลังอะอยู่หลังอะเฮ้ยหลังอะเฮ้ย
มองไม่เห็นอ่ะ อ๋อเห็นละ
เออ
ว้า
โอเค ไม่เห็นไหมเนี่ยลุงแว่นเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยตรงนี้
ครับผม อุ้ยเขาขายของครับพี่อีโมด
อ๋อขายอีโมด
ใช่แล้วครับ
อย่างเฟี้ยวเลยเอาล่ะพูดเยอะละวันนี้เรามาอยู่ใน map นะครับผม Anime Venture Defense นะครับผม ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แอนิเมะ All Star ครับผม
เออนั่นแหละ Tower Defense ถูกไหม X
ใช่ครับไม่ตอนนี้กลายเป็น All Star X แล้วครับ All Star เออ Tower Defense X อะครับ
อ๋อ เออช่างมันเถอะนะครับผมประมาณนั้นก็ตามชื่อคลิปแหละเอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรก็คือเล่นเบื้องต้นก็คือเริ่มต้นใหม่นะกับเกมเกมนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นโหดหรือเปล่าแล้วก็สุ่มได้ผลดีหรือเปล่านะครับไม่ใช่ตัวดีนะครับผมพูดผิดเพราะว่าผมติดวันพีซมานิดหน่อยตอนนี้ผมมีโกคู อะไรยูระอ๋อยูยูรุยูอะไรสักอย่างแล้วก็ซันจินะ ส่วนไอ้กันนะมีตัวอะไรโอ้
มีอุคิโอล่าครับครับแล้วก็ม
เทพโบราณะเหรอ อย่างเฟี้ยว
ีซีเรนครับมีซองจินอูครับซูเปอร์โกคูครับ
โอ้ดาร์กวิน คือมึงติดเลยว่างั้น
มีตัวอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งใช่ครับติดอยู่ครับช่วงนี้
อันตราย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยใครเล่นเกมนี้คอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
Let's go ไปดูกันเลยครับผม
ไม่ตัวครับ
มาอย่างแรกเลยกันคือคนที่เพิ่งมาเล่นน่ะควรที่ทำอะไรครับ ฮะใส่โค้ดเหรอ
อย่างแรกเลยครับ story mode ครับใช่ครับ
เอ๊ะ
ใส่โค้ดได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาโค้ดก่อนผมขออนุญาตใส่ไปหมดหมดเลยแล้วกันเรื่องโค้ดเนี่ยคนดูก็แค่กดวิกิพีเดียแล้วคุณก็ไปก๊อปมาแค่นั้นแหละคนดูง่ายๆถูกปะ มาครับผมตอนนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยละ หนึ่งพันห้าร้อย เขาเรียกว่าเจมบ้ากัน
ใช่แล้วครับผม
เออนั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะครับถ้าคนว่าคนดูเนี่ยชอบเกมนี้คอมเมนต์กันมานะไอ้น้องมาเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันชิวๆก่อนละกัน เออเมื่อกี้ผมใส่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยเราได้กล่องอะไรมาไม่รู้ไว้กันเนี่ยคืออะไรอ่ะ
โอ้ อันนี้เป็นเป็นกล่องล็อกครับเป็นกล่องล็อกแบบว่าพี่ลองกดดูแล้วพี่ลองเอาตัวใส่ไป
อ่า โอเค
กดอ่า อ่าคือมันจะเป็นการล็อกแบบว่าไออันไหนที่เราแบบอยากล็อกให้มันยังเอาไว้อยู่ใช่
อ๋อ เฮ้ยนั่นอะเฮ้ยทำไมพี่มีเอส
สีเขียวๆก็
เอสเลยอ่ะ
ใช่ครับดวงดีครับผม
อันนี้คือพี่ดวงดีใช่ไหม
ใช่ เอส เอส อันเดียวเลยปกติเอ้ยแต่ว่าซันจิอันนี้ตัวดีอยู่ครับดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับใช้แบบว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดี
เอาดีๆมึงดีดีหรือไม่ดีเนี่ยอ๋อเริ่มต้นใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าแต่เมื่อกี้เหมือนพี่ได้เอเทมอันนี้มานะคืออะไรอะกัน
ใช่ กล่องกาชาปองสุ่ม skin ของตัวละครครับอันนี้จะแค่แบบ
อ๋อมีสุ่ม skin ด้วย
skin ตัวละครเฉยๆเอา
สุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นนะครับผมมาโอเค
ตัวนั้นเลยครับ
โอเคตู้นี้เลยใช่ปะ
ใช่ครับตัวดีครับตัวนั้น ดี
Let's go ครับผม Let's go ครับมาเลยโอ้
โป้ง
fuck
โบ้งครับไม่ออกครับโอ้ไม่ออกอุ้ย
โอ้ โอ
นิสัยก็ดีอยู่ค้รับได้เทมเพลต
เอาว่ะ เอาว่ะอุ้ยลูฟี่เกียร์สี่ไม่ใช่เกียร์สอง
ครับโอ้ย โอ้โหที่สอง
กากไหมกัน
โอ้โห ก็ก็ก็นิดนึงพี่
<laughs> อ่อนเลยไหมโอ้โอ้โห
แต่แต่ไม่ใส่จะดีกว่า
โอ้ my god โอเคเกลือนะ มาเอาอีกทีหนึ่งเรื่อยๆแหละ
ครับใช่ครับ
เพื่อเราได้
ตอนนี้ดีดีสุดแล้วครับตอนนี้
สายฟรีก็โหดได้ใช่ไหม
ยังติดเมตาอยู่ ใช่แล้วครับสายฟรีโหดได้อย่างผมอะไม่ไม่เติมสักบาทอ่ะ
โอเคไม่เติมสักบาทก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้กูเริ่มแปลกๆแล้ว
น่าจะออกนะ
ไม่ออกกว่ากัน อุ้ย
โอ้ยโซโลเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อัน นี้
S S นะ
โซโล ถือว่าดีอยู่
โอ้กันมันไม่ออกเลยว่ะอ่ะไม่เป็นไรมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาตัวตัวเราเอาไง
มีการันตีอยู่ครับ พี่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 นี่นี่นี่อย่าอย่าพึ่ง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 ออกจากตรงนั้นมานี่มานี่
อ่ะ โอเค
พี่เพิ่งเล่นใหม่ใช่ไหมพี่มาตู้นี่ข้างๆนี่
ใช่ โอเค
พี่กด C สไลด์ได้นะกด C อ่ะ
C สไลด์อ่ะ
C
C ยังไงวะ
C วิ่งวิ่งแล้วก็ชิปแล้ววิ่งแล้วก็ C ตัว C
โอเคอ่ะ
เนี่ยพี่มากดตัว E ตรงนี้แล้วพี่แบบเคมทั้งหมดเลยอะเอาทั้งหมดเลย
เคม
ใช่นี่
อ่า
พี่ก็ไปสุ่มเลยอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดเลยอ๋อง่ายคือเคมเหมือนกับว่าเราไม่เคยได้ตัวไหนมาอะไรอย่างงี้มันก็จะได้คืนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับได้ใช่แล้ว
เราเราได้ตัวนั้นตัวนี้มาโอเคเข้าใจละ โอ้ my god โอ้กันไม่ได้วะยากว่ะ
ได้ไหมนี่ ดูจากทรงละดูจากทรงละ <laughs> ไม่ออก
เรียบร้อย โอ้ไม่ออกว่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะก่อนอื่นเลยคือเราต้องไปเล่นโหมดอะไร นะ
story ครับ story story mode
story เลย นะ เราเรากดได้ตรงนี้เลยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับตกกด warp แล้วก็
โอเค story อะ
warp ไปเลยครับ
มา แล้วเดี๋ยวเรา
นี่ต้องเข้าไปเลือกก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวพี่เลือกนี้ก่อนมา โอเคอันแรกเลย
โอเคครับกด ใช่ครับ
เข้ามา
แป๊บหนึ่งเด้อเช็คก่อนโอเค
เฮ้ยกูจะกดแล้วนะ กูกดไปแล้วกัน
อ้าว
มาการไหนเริ่มเล่นยังไงครับ
นะครับ ขั้นแรกครับกด start game ครับวางตัวเลยตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเคให้พี่วางเลยตรงนี้แล้วกันอ๋อมันก็เหมือนเกม Tower Defense ปกติเนาะก็คือ ก็วางไปเรื่อยแต่ว่าเกมนี้มันคือเกมหลักนะ
ใช่แล้ว
บอกไว้ก่อนใช่ไหมกัน
ใช่แล้วครับ
มันคือเกมที่
แล้วพี่กด
อะไร
พี่กดด้านขวาครับด้านขวาคำว่า game speed พี่กดเป็นอันที่สอง
อ๋อแบบให้มันเร็วๆเลย
นั่นแหละมันจะเร็วขึ้น
โอเคจัดไปน้องชาย
ใช่
มีแซดอืมโอเค
นะครับ
นี่คืออะไร up โอเค
แล้วก็ผ่านแล้วครับรอชิวๆเลย
up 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 โอเคหวานเจี๊ยบ โอ้โหมด story ก็ง่ายนะเพราะ easy อยู่แล้ว
ใช่ครับ
easy อยู่แล้ว
ชิลสุด
โอ้แล้วเงินอย่างบึ้มเลยเงินอย่างบึ้มจังหวะนี้ การโอ้โหวางตัวโหดเลยเหรอคือแบกว่างั้นโอเค
ๆบึ้มบัมแบบ ใช่แล้วพี่ เอาให้มันชนะไปเลยการันตี
แบบชิวๆเนาะ
ใช่แล้วพี่
โอ้โห เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวมันมีกี่ตัวกี่ดันในการยาวไหมอีกยาวไหมล่ำอีกยาวไหม
มี หก ยาวอยู่ครับแต่ว่าอีกหกดันเราไม่ต้องออกเดี๋ยวมันจะในเกมแล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน
เรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมถูกถูกไหมเรื่อยๆเลย
ใช่แล้วพี่ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคจัดไป
จังหวะนี้ก็ชิวๆนิดหน่อย
นี่ วางตัวไปครับ ไม่ sell นะตรงนี้โอเค auto auto upgrade ก็มีนะ ระบบ auto upgrade
ใช่แล้วพี่
คือมันสบายขนาดนี้เลยเหรอกัน
ใช่แล้วสบายมาก
อืม เค ที แซด อืม มาเดี๋ยวเราก็รอก่อนแล้วกันนะครับคนดู อีกมันมีสิบห้า wave นะครับผมตอนหนึ่งด่านนะหนึ่ง story ถูกป่ะกัน ก็เดี๋ยวเรารอเล่นให้มันครบสิบห้า
ใช่แล้ว
wave ไปกันนะครับผมเดี๋ยวเราเจอที่ wave สิบสี่นะคุณผู้ชม โอ้โหคนดู ผมเล่นกับเหตุการณ์มาเมื่อกี้นะครับผมตอนแรกผมกะจะชิวๆนะแต่ว่าไม่หรอกคนดูเราเล่นแบบยาวๆดีกว่าไม่งั้นน่ะคนดูผมต้องอัดนู่นอัดนี่คือมันจะน่าเบื่อแล้วกันถูกป่ะแล้วค่อยวางตัววางตัวด้วยนั่นอู้ใครอ่ะ
ใช่ครับ โอ้ยอันนี้เป็นตัววิ่งเร็วครับตัวแบบว่าวิ่งจกเป่าครับ
เฮ้ย ไอการ ไอการไอการเอาซิเอาซิเชียววิ่งกระเป๋าแม่งเร็วว่ะเร็วว่ะ
นะครับจัดไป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 นี่
เร็วว่ะไอ้นี่แม่งว่องไว
ตายเบิร์ดอะตายเบิร์ดอะ
ว่องไวว่ะโดนโกคูโดนโกคูตอนนี้โกคูผมเลเวลหกนะ
ใช่ครับ
damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าระดับ เอส เอส ก็คือแบบมันก็โหดนะ stat ของมันอะถูกไหม เอส เอส แล้วก็โจมตีไกลมากๆนะครับ
พี่
เอส เอส บวกนะครับเฮ้ย เอส ธรรมดาเอ้ยสามอันเนาะคือทุกคนแม่งเรื่องอาการของกันเป็นเท่าไหร่ S บวก A แล้วก็ S บวกใช่ไหม
ที่ต้องตัวนี้
เอาง่ายถ้า S แบบอยากรู้ว่า S S S ของพี่อ๋อคือ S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  เนี่ยก็คือโหดละแต่ถ้า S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  บวกอีกทีหนึ่งอะโหดไหม
ใช่ครับ
S สามตัวแล้วบวกอีกอะ
โหดโหดโหดพี่แต่ว่ามันไม่มีอะมันยังไม่มาเลยมัน
อ๋อใช่เหรออ๋อ
สูงสุดแค่นั้นเอง
อ๋อสูงสุดแค่สามอันใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อเท่ากับโกคูของพี่นี่คือ กว้างที่สุดละของมันใช่ไหม
ตันละอันหนึ่ง ใช่แล้วใช่แล้วพี่อันนี้คือแม่หนึ่ง
โอ้ my god สุดยอดจริง
เร่ง speed พี่เร่ง speed เร่ง speed เร่ง speed
ๆโอเคลืมไปโทษที
มันช้าไปหน่อย
ตอนนี้ผมทำการเข้ามา story ที่สองแล้วแหละคนดูก็คือเป็นเกี่ยวกับเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นเวทอ่ะผมจำเออฮับบีดเหรอ
บีด บีดใช่พี่บีดบีด
บีดเวทพอแล้วนะนะ
เป็น บีดบีดที่เอฟมรณะอะไรไม่รู้อะพี่
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่นั่นแหละ
แต่ที่ผมมองมองนี่นะครับโมเดลเวลาเขาปั้น map เนี่ยคุณดูดูดิ map แม่งสวยเว้ย map ดูแบบน่าเล่นมากๆนะน้องกันดูดิ
ใช่ครับน่าเล่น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 จริง
อันตรายจริงๆเลยว่ะคุณโดประมาณนี้นะครับผมถามว่าผมเคยเล่นอันหนึ่งอันสองไหมผมเคยเล่นนะแต่ผมเล่นไม่สุดต้องถามน้องกันว่ะมันแตกต่างจากอันเดิมขนาดไหนกันถามตรงๆเลย
แตกต่างมากเลยครับเรื่อง stat ตัวละครที่เรามีอัพแต่ว่าอันแต่ว่าแบบอันเก่ามันไม่มีอัพ
ยังไงวะ
พี่ get ใช่ไหมแบบมันไม่มีแบบไอ เอส เอส มันไม่มีแต่ว่ามันมีแค่แบบเป็น damage อะไรเลยเงี้ยพอเราสุ่มปุ๊บเราได้ตัว damage พอเราได้ตัวปุ๊บอย่างเงี้ยเราเอาไปเล่นได้เลยเราไม่ต้องไปอัพอะไรเพิ่มอย่างเงี้ย
อ๋อคือมันก็คือ
น่า
stat หมายถึงว่า เอส เอส อะไรพวกนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าแต่ว่าเกมอื่นเขาทำมานานแล้วนี่ถูกปะ
ใช่ ใช่พี่เกมอื่นเขาเพิ่งทำมาแล้วเขาก็เลยทำตาม
อ๋อ
All Star ทำตาม
ออสตานี่เหมือนมันเปิดมาอีกรอบแล้วปะแล้วมันก็ปิดไปเหรอหรือไง
ไม่ไม่พี่มันอันนี้คือ All Star สอง
หรือมันปิดมา นานแล้ว
All Star มันไออันอันเก่าอันเก่ายังเปิดอยู่พี่แต่ว่า
เฮ้ยพี่เริ่มงงแล้ว
มันก็แค่แบบว่าเกมเริ่มตายเพราะว่าเหมือนมันเอาระบบเพจเข้ามา
อ่า อ่ะพี่ขอถามหน่อยพี่เริ่มงงอ่ะตอนแรกอ่ะมันโดนลิขสิทธิ์แล้วมันก็หายไปจากโลกนี้ถูกไหมนานมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับโดนลิขสิทธิ์นิดหน่อยแล้วก็
อ่ะแล้วมันก็หายไปนานเลยถูกไหมอ่ะเกมอื่นมา Defender อะไรมาอ่ะเต็มไปหมดอ่ะถูกป่ะ อ่ะแต่หลังหลังหลังจากเนี้ยคือมันมี
ใช่ครับ
ไอ All Star เปิดมาอีกรอบไหม
ก็ก็เปิดมาอีกรอบครับแต่ว่าเกมก็เหมือนเดิมก็
อ๋อที่เองบอกว่าระบบเทรดเข้ามาก็คือซวยแล้วก็มันก็เลยมาเปิด X อันนี้ใช่ไหมถูกป่ะ
ใช่ครับเปิดใหม่แล้วก็ทำระบบใหม่หลายอย่างเลย
อ๋อโอเค โอเคโอเค เอฟเฟกต์แต่ละตัวเปลี่ยนไปเยอะไหม
อ่าเยอะเลยครับเยอะสุดๆเพราะว่าสมัยก่อนนี่มันกิ้งก้องนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันสวยขึ้นมานิดหน่อย
อืมสวยขึ้นอ่าโอเค
ใช่แล้ว
ดูมีกิมมิคหลายๆอย่างเนาะเออ
ใช่แล้วครับ
เฟียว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 เอาจริงอ่ะพี่โคตรอยากทำเกมแนวนี้มันนานแสนนานนะจริงๆอะกันเพราะเมื่อก่อนพี่ชอบเล่นเกมเลยรู้ไหมเกมลิงเว้ย
<laughs>
ใน Steam อะที่มันที่มันเป็นลิงยิงลูกโป่งอะลูกโป่งมันจะเข้ามาป่ะถ้าจำผิดอะ
อ๋ อ
แล้วก็ยิงลูกโป่งไปเรื่อยๆมันก็แตกปุ๊บแตกปักอะเออแต่ว่าอันนี้มันก็แบบกลับมาเออผมน่าจะเฮียกูก็คิดได้นะเว้ยแต่แบบ
อ๋อ
ผมไม่เคยมีทีมงานในตอนนั้นอะแล้วผมก็เพิ่งมาเป็น ผมก็เพิ่งมาทำ map ด้วยนะคนดูก็เลยทำ map วันพีซมากกว่าเพราะผมเซียนมากกว่าแต่เป็นเกมแนวนี้ผมไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะผมก็เลยมาถามน้องกันไงถูกปะเออคนดูป่ะเดี๋ยวเราเจอที่
ใช่ครับ
ตอนจบเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับด่านนี้นะครับไม่งั้นบอกเลยว่านานมากๆผมกลัวคนดูที่จะเบื่อ เออไปลุยเลยครับคนดู
ตายเลย
การอะไรอ่ะตัวอะไรมา
จูฮาบัตฮาร์
ตายแล้วเหรออืมเรียบร้อย
ตายแล้วครับใช่ครับตายเร็วจัด
ตายเร็วจัดอัดไม่ทันเลย
โอ้พี่ Return to Lobby ไหมเผื่อไปดูตัวดีกว่า
<laughs> โอ้ยโอเคมา Return to Lobby เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้ตัวอะไรถูกมากัน คือพี่อาจจะได้เพชรเยอะแยะมากมายถูกไหมพี่ได้เยอะปะ พี่ออกไปอย่างเงี้ย
ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะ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 มหาศาลอยู่
โอเคมาเดี๋ยวเรามาปิดจ็อบกันดีกว่าว่าเราจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับผม โอ้ All Star Tower Defense X ว่ะคุณผู้ชมโอ้กลับมาโอ้โหพระเจ้ากันคนอย่างยื่มเลยว่ะน้องชายเอ้ยงี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับ อุ๊ย ซูคุนะแล้วก็ตัวใหม่มาซีกว้าว
โอเค
สุ่มเอาซิกหน่อยดีกว่าผมอยากได้ซิก
นะ เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยแป๊บนึงนะ
แต่มีเธอคงรู้จักผมเธอพันดี
รับเฟซไปก่อน โอ้หนึ่งพันแปดร้อยว่ะอุ้ยน้องชายพี่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยผมเปิด
อุ้ย
โอ้ยพี่
กันได้โคตรเยอะเลย
สุ่มอันนี้เลย
สุ่มไหนดี
สุ่มก็ สุ่มตู้ไหนดีอ่ะผม
โอ้ อย่างบึ้มอ่ะ
อยากรู้ว่าซิกผมอยากรู้ว่าซิกมันเป็น
สามพันกว่าเพชรอ่ะ
ผมลองซิกก่อนดีกว่าเอง
ให้พี่สุ่มเลยใช่ไหม
ใช่สุ่มอะไรก็ได้พี่
โอเคจัดไป
ซูคุนะก็ดี ซิกก็ดีเหมือนกัน
ซูกุนะก็ดีซีอูซีกอะพี่ชอบเอเลนเยเกอร์ดิประเด็นอะ
เอาเลยพี่จัดชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลย
ซีกไงครับผม ล่าซีกดิครับลอยล่าซีกเฮ้ยได้
แล้วก็ โอ้ยเอาดี
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย what the fuck
อี ที่ เอ้ยผมก็ได้ผมผมได้แบบต้องการันตีเอาอ่ะโคตร
เฮ้ยการพี่ได้ว่ะ
โคตรท้ออะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมค่อยแชร์แชร์ให้น้องกันดูแป๊บหนึ่ง
โอ้พี่
โอเคได้ละเราได้ละซีกนะครับผม
ครับ
น่าจะซีกนะเดี๋ยวขอดูทีก่อน เฮ้ยเอาว่ะ ใช่แล้วซีกโอเคแล้วพี่ล็อกยังไงอ่ะล็อกอ่ะอยากล็อกมันอ่ะ
โอ้ย
ล็อกเลยนะ
ล็อกอะครับไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ล็อกละพี่ล็อกละพี่ล็อกละพี่ไม่อยากให้ใคร เอาเอาซันจิออกกันซันจินี่
<laughs>
noob ใช่ไหม ออกก่อน
ใช่ครับ
โอเค ซีกเข้าไปเลยซีกนี้จะเป็นการโจมตีห้าร้อยกว่า damage นะคุณดู เชี่ย
อุ๊ยใช่พี่
ได้ S มานะได้ S S แล้วก็ speed S แล้วก็ความตีไกล S แล้วก็ ตีแรงนี่ A บวกนะ เอางี้น้องกันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้คือใช้ item ด้านของ อ่ะเดี๋ยวเราขอสุ่มก่อนแล้วกันเนาะเราอย่าเพิ่งตรงนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะแชร์จอให้ดูเราเอาซักซูกุนะต่อนะผม let's go เฮ้ยถือว่าเกมมันไม่ได้หิวเยอะมากนะ
ซูคุณอ่ะ ใช่แล้วครับ
rate ออกยังออกง่ายนะเว้ยคนดูจริงๆนะ เฮ้ยผมว่าผมมาเล่นเกมนี้ดีกว่านะผมเล่น
ก็ออก
Grow a Garden กูกูเสียตังค์ไปเยอะมากเลย โอ้ fuck เอาว่ะ
โอม
เอาว่ะ
โอมอ่ะ
โอ้พระเจ้า
เบ่ง
พี่ได้นี้มาว่ะกัน
เบ่ง อืม
พี่ได้ตัวนี้มาชื่อเลยนะทันจิโร่อะ
อ๋อ
แปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ถ้าพี่ได้ทันจิโร่ใช่ไหม
เออ
พี่สามารถพี่สามารถแบบว่าเอาทันจิโร่อะไป ไปอยู่กับเนซึโกะถ้าพี่มีตัวเนซึโกะนะสี่ดาว
อ่า
แล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะ
มันจะอันตรายเลยใช่ไหม
แล้วก็พออยู่ด้วยกันอ่ะพี่มันสามารถรวมร่างกันได้
อุ้ยพี่ได้เลยอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะกัน พี่ได้ secret ปะวะ
ไม่ใช่อะไร ไหน
เฮ้ยใช่เลยใช่ปะแป๊บนึงนะ
ตัวอะไรพี่ไหน
เฮ้ยคนดูดูดิเปิดแชร์จอแล้วกันอ๋ออ๋อไม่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ตกใจ
ไหนพี่ อ๋อ อ๋อนึกว่าได้สีเขียว
โอ้ตกใจตกใจโอเคโอเคโอเคปกติปกติ
ตัวเต็มพี่ตัวเต็มตัวเต็ม
โอเคโอ้ตัวเต็มอ่าโอเคโอเคโอ้ตกใจหมดเลย ไหนขอดูดิ เมื่อกี้ได้อะไรมาอุพระเจ้า
unit unit
มีปีกด้วย
เข้า unit โอ้ผ่านด่านนี่ไง
โอเค โอเคอ๋อแล้วก็ตัวนี่แล้วก็กดตัว
เออบัวด้วย
L ใช่ไหมอีเวล
ใช่ครับนั่นแหละ
โคตรเบียวเลยว่ะไอเวนโอเคไหน โอเคมาเดี๋ยวเราจะเอาซูกุระนะ
ถูกครับ
let's go โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้มาอีกแล้ว มันสามารถอัปเกรดได้ปะกัน
ได้ครับมันมีระบบอันนี้ด้วยนะพี่ระบบแบบเป็นสายแบบว่ายังไงอ่ะอุ๊ย
อะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะใช่
อุ้ย skin
โอ้ยตัว shiny
ใช่นี่ what the fuck
ใช่เพิ่งเห็นผมเพิ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีตัว
what the fuck
shiny ด้วย
โคตรเฟี้ยวตัวสายนี่
จูคุณน้อง
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้ว
อาโอกว่ะอุ้ย้
อู what the fuck เกมแม่งโคตรดีเลยว่ะ
พี่อยากรู้ใช่ พี่อยากรู้ใช่ไหมว่าตัวอะไรมันดีมั่งเดี๋ยวแป๊บนึงได้
ตัวไหน อู้หูกัน เอส เอส อู้พระเจ้า
ย่าตัวนี้ดีพี่ตัวนี้ดีตัวนี้ดีอันนี้ดีอันนี้
สุดยอดจริงๆเลยว่ะสำหรับสายฟรีนะผมเอาออกเลยแล้วกันตัวกระจอก โอเค
อ่ะอันนี้พี่พี่ลองพี่ต้องดูรูป
ตัวอันตรายเข้าอย่างเดียว
พี่ดูห้องแชทพี่ดูห้องแชทดีนี้พี่ดูห้องแชทดีนี้อันนี้คือ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ มาคนดูอันนี้คือ list ของน้องกันนะที่น้องกันบอกมา เอส เอส เนี่ยอู้ระดับ S ผมมีแล้วก็คือตัวนี้เนาะตัวแรกนะครับผมแล้วก็ระดับ
ใช่ครับ
A นะครับผมก็มีด้านของอุ้ยยังไม่โหดมากว่ะอันนี้ก็เฮ้ยแปลว่าตัวตัวใหม่พี่มีตัวไหนบ้างอะที่พี่ได้มาเมื่อกี้
ใช่พี่มันก็ ตัวตัวใหม่ยังไม่มีครับตัวใหม่อันนี้มันเป็นยาเก่าใช่แล้ว
อ๋อยังไม่มีในนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเคอันเก่าโอเคแปลว่าตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ระดับ S ถูกไหมโอเคมา
ใช่ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
มารีวิวกันเลย
อีกอันหนึ่งก็ระดับ S โอเคโอเคโอเคอะประมาณนี้คนดู
สุคุนะดีพี่แล้วแพงแพงจัดอ่ะ
ซูนะ ราคาราคานะ
พี่พี่ต้องมีตัวทำตังอ่ะลุงลุงไอ้ลุงเชฟอ่ะเดี๋ยวว่ามันยังไม่มา
โอเค ลุงเชฟคือตัวไหน โอเคเดี๋ยวรอลุงเชฟมาก่อนคลิปหน้าเนอะเดี๋ยวค่อยล่าทีละอย่างโอเค
ยังไม่มาเลยพี่ นะครับผมลงอันนั้นเลย
มาคนดูครับผมมาเดี๋ยวเรามาลงอะไรดีกัน
ลง story mode ไหม
มาแล้วน้องการหวานเจี๊ยบไหนขอดูซิก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว skip ก่อนแล้วก็ทำการเล่นเกมไปเลยน้องการอ่ะการวางเลยน้องชาย
นะครับ
เดี๋ยวพี่รอรอเอาซีอย่างเดียวนะพี่เอาเอาซีอย่างเดียวเลยนะแล้วก็อู้แต่
ผมวาง ทำตังค์ ได้เลยพี่
สุกุนะแม่งเฟี้ยวว่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราวางสองตัวเดี๋ยวน้องกันเองใช้เองตัวเองก่อนโอเคไหมเดี๋ยวพอเดี๋ยวพี่จะวางซีก่อนตัวแรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรารีวิว
<laughs> ได้เลยครับ
skill มันก่อนแบบเฟี้ยวๆนะครับผม
ได้เลยครับพี่จัดไป
โอเคเรียบร้อยแล้วอ่ะผมวางซิกตรงนี้เลยกันโอเคถ้าอัพตันนะครับผมต่อไปซิกอู้เชี่ยท่านลิงอู้ fuck
อุ้ยเชี่ย ทำไมทำไมมันทำไมมันปอลิโอ
มันดูแบบกากอย่างวะแต่แม่งเฟี้ยวว่ะกันแต่ดูแบบ <laughs> ซีกูโอ้พระเจ้ากูตัวใหญ่และโหดมากเงี้ยแม่งกลายเป็นตัว Roblox เฉยเลยนะครับผมซิกอ่ะโอเคโอเคอ่ะแค่นี้แค่นี้แต่ก็เฟี้ยวนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองอัพก่อนอัพอีกหนึ่งขั้นนะครับผม damage ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ด้านการโจมตีสิบห้าหน่วยนะครับผมและห้าความเร็วก็คือตีเร็วขึ้นมากันใช่ปะ
ใช่แล้วครับตีเร็วครับ
ห้าวินาทีอ่ะที่มันเป็นลงเป็นรูปรูปตีนะนะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วพี่
อ่า อัพไปเลยครับผมมาอัพไปเรื่อยๆโอเคโอเคโอเค
เป็นความเร็ว ผมก็มีตัวอยากลองเหมือนกัน
โอ้ยกันเดี๋ยวพี่ขอลองก่อนไอ้น้องอ่ะโอเคพี่ลืม
อ่า ได้เลย
skip นี่นะครับผม
พี่เปิด auto skip ไปเลยก็ได้
เฮ้ย auto skip ตรงไหนกัน
setting ครับพี่แล้วมันด้านล่างไอ้
โอเค auto skip โอเค
มันจะมีด้านล่างใช่แล้ว
auto skip คือตอนนี้คนดูผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าสายฟรีเกมนี้ถือว่าไปรอดนะเพราะว่าผมไม่ได้เติมด้วยตอนเนี้ยคือแค่ผมเพิ่งมาเล่นผมไม่ได้เติมสักกระบาทเลยจริงๆผมได้ตัวตึงทั้งสองอันมาแล้วถูกป่ะการอ่ะ
ใช่ครับตัวโคตรตึง
เดี๋ยวเราลองการ์ตูนนี้ก่อนเตะบอลนะผมเป็นตัวใหม่ด้วยใช่ป่ะกัน
ใช่แล้วพี่
damage มันก็ไม่ได้โหดมากหรอกนะเดี๋ยววางก่อนอาจจะโหดก็ได้นะมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวเตะบอลโอ้โหรอรออย่างนานเลย
บู
กัน
บูล็อกอะพี่
เออบูล็อกอ่ะโอ้โหอย่างนานเลยก่ำเกินเอาซากุนะกูลงเลยแล้วกันนะครับผมซากุนะนี่ก็คือเป็นตัวที่อยู่ระดับเขาเรียกว่าอะไรไงการแบบวางไว้ที่สูงเขาเรียกว่าอะไร
<chuckles> ใช่ครับ เป็นตัวตีตีแอร์ครับ
ตีแอร์ก็คือตีบนข้างบนตีพวกลอยได้พวกอะไรอย่างนี้ได้ถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้หมดเลย
โอ้คือระดับ A อยู่จริงๆอยากอัปเกรดมันนะเดี๋ยวรอค่อยปั้นแล้ว
ก็ ก็ ใช่ครับก็ cooldown นานนิดนึงแต่ว่าแรงมาก
กัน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  อันตรายนะแรงนะแรงนะ คุณดูดูดิ
นี่เรียบร้อยแล้วพี่บงเดียว
เอ้ยการการไม่ต้องวางการไม่ต้องวางพี่เองน้องพี่เองน้องไม่ต้องวางตรงนี้เลยตรงนี้พี่เอง
แรงมากพี่แต่ว่า ได้เลย
โอเค
ตายเลยอะ
ถึงถึงตรงเนี้ยพี่เองน้องชายอยู่ตรงเนี้ยถึงพี่เอง
ได้เลยครับอุ้ยเอาดี
โอ้การโคตรแรงเลยเองดู
ตึงจัด
damage ดิ โหตัวกันไม่ไหวว่ะน้องชายตัวเองไม่ไหวเลยว่ะ
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโหดจัดตึงจัด
เอางี้ตัวเองมีไหมตัวเนี้ย ซูบุนะ
ไม่มีเอ้ยผมมีพี่แต่ยังไม่ได้ปั้นเลยขี้เกียจปั้นเดี๋ยวค่อยไปปั้น
เอาสรุปอ๋อสรุปสรุปไม่ทุกคนก็ได้หรือเปล่าวะ ใช่ไหม
<chuckles> ผมสูบได้เหมือนกันเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้เลยโอ้
แต่ ใช่แต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้นเดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันยังยังติด
ปั้นนี้ก็คือง่ายๆนะคนดูถ้าคนดูไม่เข้าใจถ้าเกิดใครเพิ่งมาเล่นเหมือนกันก็คือว่าถ้าเกิดปั้นที่มันโหดๆเลยอย่างเงี้ยก็คือระดับ S ทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมคือล็อกให้มันเป็น S ทั้งหมดเลยถูกปะกัน
นะครับ
อ่าแล้วก็
ปั้นให้เป็น S ครับแล้วก็อะไรโหด
อ่าแล้วแล้วก็แล้วก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่าพลังแฝงใช่ไหม
ๆใช่ครับใช่ใช่พลังแฝง
อ่าทำพลังแฝงโหดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนพลังแฝงผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะคุณโดเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทั้งตัวนี้และตัวนั่นตัวนั่นตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราอัพให้มันสุดๆเลยแล้วกันเนาะแล้วเราปิดคลิปแบบสวยงามนะครับคุณดูจะทันปะวะคุณจะปิดคลิปทันปะคือผมไม่ได้มีตัวเงินไงประเด็นอะ เออ
ทันที่เอ้ยไม่เอ่อไม่น่าทันถ้าสุกุนะ
เออกันคือไอ้ตัวนี้มันพี่อัพไม่ได้แล้วว่ะมันคืออะไรอ่ะรูปเรียกขึ้นแล้ว
ใช่
อะไรอ่ะ
อ๋อมันมันคือมันต้องเอาไปอีโวครับผม
อ๋อต้อง อีโวด้วยซึ่งตอนนี้พี่
อีโว
อีโว ไม่ได้ถูกปะ
ใช่
ตัวนี้
ใช่แล้วพี่ต้องไปอีโวเอาของ
น่าจะโหดขึ้น โอเคเข้าใจแล้ว ถ้าเราอัพสกุนะโอเคสกุนะ อีโว เหมือนกันนะ เออน่าจะอัพเต็มได้แค่นี้ถูกไหมกัน น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับผมอันนี้เตะบอล
ใช่แล้วครับ สุกุนะมันทำอะไร
โอ้โหเตะบอลนี่ก็ถือว่าโอ้โหไกลอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันก็เร็วขึ้นนะเนี่ยเตะเร็วขึ้นนะแต่ damage อย่างกระจอกเลยว่ะการเริ่มเริ่มวางตัวเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวซวยจริง
ใช่แล้ว <chuckles> นั่นเลยครับผมชิลอยู่แล้ว
ๆโอเค
แล้วก็วาง
มาเดี๋ยวเราวาง
วางตัวนี้ตัวเดียวพอแล้วกัน
วางไป โอ้ยแค่มีซิกผมก็พอใจละตึงอันตราย
เรียบร้อย ตอนนี้ซีก็ตึงอยู่นะผมเห็นคนปั้น
แต่ผมว่าผมน่าจะเหลือแค่ตัวลุงบะหมี่เกี๊ยวนะครับผมที่ต้องการบอกนะครับตัวนี้ นะครับผมใช่ไหมที่
เนี่ย ใช่แล้วพี่
ทำเงิน ก็คือถ้าพี่มีนี่คือจบเลย
ทำเงิน
easy mode
ตึงเลยอ่ะตึงเลย
โอเค
ก็พอไปได้พี่ไม่ไม่ได้แบบขนาดนั้นต้องมีแบบโคคุชิโบเนี่ยตัวรับอะซีเครต้
โอ โอ้โหโคโคชิโบ
ถึงจะโหดเลยอะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยที่สี่ตาห้าตาหกตานะ
ใช่พี่
โคโคชิโบ
นั่นแหละ แมงสี่หูห้าตาจัด
<laughs> มึงว่าใช่ไหม เหมือนเหมือนแมงเมืองเหนือเลยว่ะใช่ป่ะสี่หูห้าตาเฮ้ยเอ้ยโคตรเหมือนเลยเฮียโคชิโบอ่ะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ใน
<laughs> ใช่
All Star Tower Defense X ใช่ไหมกัน
ใช่แล้วครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมน้องการก็คือโอ้โหมึงมีตัวโหดกูโอ้โห ไอ้เชี่ยตัวมึงโหดจังวะไอ้ตัวเนี้ย
แน่นอนพี่ตอนนี้ติดเมตา
กูอยากได้มากเลยแล้วไอ้นี่ล่ะติดเมตาไหม
โหดโหดโหด ไหนอะ
เนี่ย
ติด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 มันแรงอะพี่มันมันแบบว่ามันตีแรงเลือดไหลแล้วก็ แบบว่ายังไงอะมันมันตึงอะ
โอเค
มันเป็นตัวติดไฟด้วยพี่แบบฟูกะแต่ว่ามัน cooldown ช้านิดนึงต้องไปปั่น
อืมโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวคืนนี้มึงไล่ลามกับกูเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าคนดูน่าจะมาดูนะครับว่าผม แปลกไปหรือเปล่าผมโหดขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ see you again bye bye ครับผมจุ๊บจุ๊บคนดูรักนะจ๊บจ๊บ